็นได้น่ากินน่ะน่ากินสออนดูดูดูสออนมากมอ้ยโอเคโอเคโอเคดูเลย ก็กำลังย่างอยู่เลยโอ้ยบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยเพราะว่าน่ากินอ่ะทูกุ้งลายเสือ